Hi ทุกคน สวัสดีครับ ผมจอแดนครับ วันนี้ครับ ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ ทักคนดังไปนะครับ คนดังที่ผมจะทักไปเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เอยอาจจะเป็นคนที่ผมรู้จักนะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่ผมรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่เพื่อนๆขอมานะครับ เราจะไปดูกันว่า
Okay.
ถ้าเราทักไปเนี่ยในฐานะประชาชนคนหนึ่งหรือว่าคนธรรมดาหรือว่าแฟนคลับคนหนึ่งเนี่ยเขาจะตอบเราหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเขาตอบนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
Okay.
ผมก็จะแอบดีใจหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ตอบก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเข้าใจครับว่าเขาต้องทำงานเนาะ แล้วก็แฟนคลับเขาก็เยอะอะไรแบบเนี้ย ก็คือก็คงแบบมีคนไดเรกเนี้ยไปเยอะนะครับ เขาจะสุ่มมาตอบเรานี่ก็คงเป็นเรื่องที่ยากนะครับผม แต่ก็จะมาลองดูนะครับ
Okay.
ไปเริ่มกันที่คนแรกเลยครับ คนแรกนะครับที่ผมจะทักไปนะครับก็คือ เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่งนะครับผม หรือว่าพี่ Spice Slider ของเรานะครับผม เราจะทักไปว่าอะไรดี ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมตอนพิมพ์นะว่าผมไม่ได้กดอัดหน้าจอนะครับ ตอนที่พิมพ์ไป แต่ผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะ
Okay.
ครับทุกคนนี่ครับผมพิมพ์ไปว่าพี่ไปครับ พี่เป็น ซี อี โอ ที่สุดยอดมากเลยครับ คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ที่พี่ทำดูแปลกใหม่ และสุดยอดมากเลย ผมติดตามตั้งแต่พี่ทำคลิปกับพี่เก๋แรกๆเลย แต่ละคลิปที่พี่ทำออกมาเนี่ยมันค่อนข้างยากและต้องใช้ความพยายาม ตอนนี้ผมกำลังทำช่อง YouTube อยู่ งบไม่ค่อยมี มีแต่ความคิดกับกล้องโทรศัพท์ตัวเดียว แต่ผมหวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อผมมีความพยายาม และกำลังทำไปเรื่อยๆ ผมจะเป็นแบบพี่ให้ได้ และหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะได้ร่วมคลิปกับพี่ครับ นี่ผมก็กด Enter ลงไปครับผม คนแรกนะครับ อันนี้คือที่ผมทักไปเนี่ย อันนี้คือความในใจนะ เพราะผมติดตามพี่ไปมาตั้งนานแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะตอบหรือว่าจะอ่านไหมนะครับ แต่อย่างน้อยผมก็ได้บอกความรู้สึกที่ผมมีต่อ อ่า เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่งไปแล้วนะครับผม ไปดูที่คนต่อไปเลยครับ คนที่สองที่ผมทักไปนะครับ นั่นก็คือพี่บี้เดอะสกานะครับผม หลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วนะครับ ผมทักไปว่าพี่บี้ครับ ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปทักคนดังไปว่าเขาจะตอบไหม พี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมทักไปครับ ดังไฟบ้าง เสียงดังบ้าง พามนะครับ หยอกครับพี่ ผมติดตามตั้งแต่พี่ทำคลิปท่าเต้นสงกรานต์จนถึงปัจจุบันก็ยังติดตามอยู่ ล่าสุดชอบดูคลิปที่แข่งกินซอยจุหน้านิ่งมากๆเลยครับ ตลกดี หวังว่าพี่จะทำคอนเทนต์ที่สนุกและทำให้ทุกๆคนที่ดูยิ้มได้ออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่แล้วผมก็กด enter ปิง ก็มารอดูนะครับว่าพี่ๆจะตอบผมหรือเปล่านะครับผม ต่อไปครับ คนที่สามครับทุกคน เป็นคนที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับ นั่นก็คือพี่เต้ เค เอ นะครับ หรือว่าพี่เต้ K Athlete นะครับ King Athlete นะครับผม คือผมรู้จักพี่เต้ เค เอ ได้จากรายการ Show Me the Money ครับ ซีซั่นสามนะครับ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วผมก็ชอบสไตล์การแรปนะครับ ชอบ flow ชอบ rhyme ชอบการ flip นะครับ ของพี่เต้มากๆนะครับผม แล้วตอนที่ผมดูรายการ Show Me อยู่เนี่ย ตอนที่เขา on air อยู่เนี่ย มันจะมีอยู่แรปท่อนหนึ่งอะ ที่ที่แบบแรปประมาณว่าเทเซ่และเช็คเย่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ เนี่ยถ้าทุกคนได้ดูไปนะครับ แล้วช่วงนั้นนะผมมีเขาเรียกว่าอะไรสอบสอนนะครับเป็นผู้นำเกมนันทนาการนะครับผม ในการ present นะครับหรือว่าแนะนำตัวของผมนะผมใช้ ผมอยากจะใช้ beat ที่พี่เต้ใช้ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปการในในการไปแข่งนะครับในรายการ Show Me the Money นี่แหละ Show Me the Money เออ นั่นแหละผมเลยทักไปนะครับหาพี่เต้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ผมทักไปยังไง ตอนแต่ก่อนนะนี่ผมทักไปอย่างนี้ และพี่เต้ก็ตอบผมจริงๆครับทุกคนคือพี่เต้แบบเป็นแบบศิลปินที่แบบว่า แบบ เนาะคือแบบตอบแฟนคลับอะทุกคน คือแบบใจดีมากนะครับผม ก็พี่เต้ก็บอกว่า เนี่ยก็ตามแชทนี่แหละก็คือให้บีทผมมานะครับ ให้บีทผมมาในการไปแรปนะครับผม มาดูกันว่าครั้งนี้นะครับพี่เต้จะตอบผมอยู่หรือเปล่านะครับผม แล้วผมก็กด enter ครับทุกคนปึ้ง เรียบร้อยครับคนที่สามครับ คนที่สี่นะครับที่ผมจะทักไปนะครับมีพี่คนหนึ่งนะครับของผมขอมานะครับนี่ ในอ่า ไอ จี นะครับ คือพี่อาร์มโอฮาน่านั่นเองนะครับผม ส่วนตัวผมก็ติดตามพี่อาร์มตั้งแต่พี่อาร์มอยู่กับพี่บี้นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า พี่อาร์มนะครับเคยอยู่กับพี่บี้เดอะสกานะครับเคยเป็นทีมงานของพี่บี้เดอะสกามาก่อนนะครับติดตามตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับผม แล้วก็มาประทับใจตรงที่ว่า คลิปล่าสุดครับที่พี่เจแปนนะครับได้ไปสัมภาษณ์พี่อาร์มโอฮาน่านะครับผม ว่าพี่อาร์มโอฮาน่านั่นแบบ โอ้โหเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากนะครับแล้วก็ทำงานหนักมากนะครับ ผมก็แบบว่า อยากจะนะครับเป็นเหมือนพี่แกให้ได้นะครับ แบบขยันเหรอไม่ใช่ครับมีแฟนสวยครับ <laughs> เราเล่นนะครับเราเล่นนะครับผม คนต่อไปครับต่อจากพี่อาร์มเลยนะครับ คือพี่เจแปนนั่นเองนะครับผมคนนี้ครับผมชอบมากๆครับเพราะว่าพี่แกเป็นคนที่แบบเล่นขี้แห่ขี้เล่นแห่ถูกแล้วนะครับเป็นคนขี้เล่นนะครับแล้วก็ มากความสามารถครับก็คือตลกได้ พิธีกรได้แสดงได้กำกับหนังก็ได้ร้องเพลงก็ได้นะครับทุกคน สุดยอดมากเลยคนนี้ผมติดตามตั้งแต่ พี่แกทำช่องบุฟเฟ่ตั้งแต่แบบห้าแสนซับกว่าๆครับผมเลยพิมพ์ไปว่าพี่แปนครับพี่เป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากเลยครับเป็นไอดอลผมคนหนึ่งเลยตลกได้พิธีกรได้แสดงได้กำกับได้ ผมติดตามตั้งแต่บุฟเฟ่ยอดซับห้าแสนกว่าซับเลยครับชอบพี่มากสักวันหนึ่งนะครับผมจะเป็นเหมือนพี่ให้ได้นะครับผมพิมพ์ไปประมาณนี้นะครับผมกดส่งไปเลยปุ๊บ คนที่หกครับทุกคนนั่นก็คือพี่เอกพานุนะครับในช่อง Epic Time นั่นเองนะครับผม ก็คือผมพิมพ์ไปว่าพี่เอกครับผมชอบคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ของช่องพี่มากเลยครับสนุกมากแต่ที่ชอบมากๆเลยคือ Epic Ghost Camp ครับทำออกมาเรื่อยๆนะครับพี่นะครับผมกดส่งไปเลย มีประมาณเท่านี้ครับคนต่อไป คิว ที Oppa นะครับผมหรือว่าพี่ คิว ที ของเรานะครับผมผมพิมพ์ไปว่าพี่ คิว ที ครับตอนนี้ผมกำลังทำคลิปทักคนดังไปว่าจะตอบไหม พี่เป็นคนหนึ่งในนั้นครับติดตามพี่ตลอดนะครับเป็นคนหนึ่งที่มีความพยายามและขยันมาก ชอบคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรนะชอบคอนเทนต์ที่ไปเดทกับสาวมากเลยสักวันจะเป็นแบบพี่ให้ได้ครับ ยอดซับเยอะหรอ หมายถึงว่าได้ทำคลิปไปเดทกับสาวอะครับพาม กด enter ครับ ผม นะครับให้ทายครับว่าใคร อานันต์เป็ดของเรานั่นเองนะครับผมคนนี้ผมทักไปสั้นๆเลยนะครับพี่เป็ดครับผมว่าพี่แต่งเป็นผู้หญิงสวยมากเลยครับแต่งอีกนะครับ enter ไป คนต่อไปครับคนนี้เป็นคนที่ผมชื่นชอบมากๆอีกคนหนึ่งนะครับผมเป็นไอดอลผมอีกคนหนึ่งเลย หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมึงมีไอดอลหลายคนจัง มีแล้วทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ล้อเล่นครับล้อเล่น ก็ ผมทำอะไรหลายอย่างไงครับแล้วแบบว่าผมก็จะมีไอดอลผมแบบในแต่ละในแต่ละด้านนะเข้าใจไหมครับ
Okay.
เราก็จะเอาแบบว่าซึมซับจากสมมติว่าด้านเนี้ยผมเตะฟุตบอลก็จะมีไอดอลทางด้านฟุตบอลร้องเพลงก็จะมีไอดอลทางด้านร้องเพลงอะไรเงี้ยมันเลยมีหลายหลายคนนะครับผม คนนี้เป็นคนที่ผมชอบมากๆมากๆเลยนะครับถ้าใครติดตาม story ไอ จี ผมดูนะครับจะเห็นแบบ ผมจะเขียนคำว่าผมจะเขียนอ่าเขาเรียกว่าอะไร ไอไฮไลท์ของผมอ่ะจะมีเขียนคำว่าไอดอลอะไฮไลท์ไอดอลอะจะมีพี่มิวพี่ไบรท์อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แต่พี่ไบรท์วชิรวิทย์นี่ผมคงไม่ทักไปหรอกเพราะว่า โอ้ยแฟนคลับเยอะ เยอะเยอะโอ้โห เขาคงจะไม่ตอบผมหรอกแต่พี่มิวนี่ถามว่าพอมีโอกาสไหมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พอมีสัก สองเปอร์เซ็นต์ น่ะอย่างน้อยก็มีสัก สองเปอร์เซ็นต์ แต่พี่ไบร์ทนี่ให้สัก ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมพิมพ์ไปว่าพี่มิวครับพี่เป็นไอดอลผมเลยครับหล่อเท่มีสไตล์มีแฟนสวย มีครอบครัวที่อบอุ่น น้องสาวน่ารักมากเลยครับ อืมกลับมากลับมาผมชอบเพลงพี่มากเลยครับตอนนี้ก็กำลังหัดทำเพลงอยู่นะครับมีแค่ความคิดไมค์หูฟังกับแอป GarageBand นะครับผมผมผมหวังว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดว่าผมพอมีชื่อเสียงหรือว่าทำผลงานที่อ่าให้มันออกมาดีได้อะผมจะ ได้อ่าทำเพลงร่วมกับพี่นะครับ มันเป็นความฝันของผมเลยนะครับผมตามนี้ตามนี้เลย คนต่อไปครับ คนที่สิบแล้วมั้งครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าคนที่เท่าไหร่นะ ไม่ชัวร์นะครับ ก็คือพี่เซนยาของเรานั่นเองนะครับผม ผมพิมพ์แบบ ผมพิมพ์ไปว่าพี่เซนยาพี่ ผมชอบแนวเพลงที่พี่ทำมากเลย ล่าสุดก็เห็นเพลงที่ผม cover ลงไปป่ะ เพลงของคนนี้นะครับ เพลงฉบับปรับปรุงนะครับผม แต่ก็ทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าใช้ไมค์หูฟัง ผมแต่งเพลงไม่หลายเพลงเลยครับ แต่ไม่มีคนทำ beat produce เพลงให้ และผมก็ไม่รู้ว่าจะทำเพลงให้มันออกมาได้ดียังไง เพราะในจังหวัดเลยแบบมันไม่ค่อยมีแบบว่าห้องอัดหรือว่าคนที่ทำแนวเพลงนี้เลย มันมีอยู่แต่ว่ามันมีน้อยนะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ สักวันหวังว่าจะได้ทำเพลงกับพี่นะครับ แล้วก็ แฮชแท็กติดตามเสมอครับ ประมาณนี้ครับ ส่งไปเลย ปึ้ง คนต่อไปครับ พี่เอวานะครับ ที่เป็นผู้หญิงที่ออกช่อง เอ่อ พี่คิวทีโอป้าครับ อืม ถ้า ถ้าใครไม่รู้ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ นี่ ผมพิมพ์ไปว่า พี่เป็นผู้หญิงที่เท่มาก แล้วก็น่ารักมากเลยครับ ติดตามนะครับ Enter ไป คนต่อไป คนนี้ครับ เป็นนักฟุตบอลสุดหล่อของเรานะครับ นั่นก็คือแบ็ค แบ็คขวาทีมชาติไทยของเรานะครับผม จำไม่ได้ว่าเล่นตำแหน่งไหนนะครับ พี่ต้นนะครับผม ผมทัก เอ้ย ผมพิมพ์ไปว่าพี่ต้น คิดว่าระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ แมนยูจะได้แชมป์ไหมครับ ออกแนวกวนๆหน่อยเนาะ เกรียนๆหน่อยนะครับผม ส่งไปเลย เรียบร้อย คนนี้ครับ เป็นผู้หญิงที่ทำให้ผมต้องเสียน้ำครับ เดียลองนั่นเองนะครับ หรือว่าพี่กวางของเรานะครับ ผมทักไปว่า พี่กวางครับ พี่น่ารักมากเลยครับ ติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆนะครับ ไปเถอะ ต่อไป คนต่อไปครับ กัปตันช้างศึกของทีมชาติไทยเราเองครับ นั่นก็คือเจชนาทิพย์นั่นเองนะครับ หรือว่าพี่เจของเรานะครับผม ผมพิมพ์ไปว่าพี่เจครับ จังหวะที่พี่เลี้ยงล่าสุดดังไปทั่วทวีปแล้วครับพี่ เอฟ ซี นะครับ อาจจะมีคนวิจารณ์บ้าง แต่อยากให้พี่สู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้อีกไม่นาน ผมเชื่อว่าพี่จะปรับตัวเล่นเข้ากับทีม และเป็นคนสำคัญของทีมอย่างแน่นอนครับ ส่งไปเลย สู้ๆครับพี่ คนต่อไปของเราครับ นั่นก็คือศิลปินสุดอินดี้นะครับ The Toy นั่นเองนะครับผม อันนี้ผม ผมไม่หวังว่าพี่จะตอบหรอกนะ แต่ผมก็พิมพ์ไปแบบเล่นๆเนาะ แบบพี่ทอยครับ ช่วงนี้พี่เล่นเกมอะไรครับ ลองมาเล่น พับ จี ไหมครับพี่ <laughs> ชวนเล่น พับ จี แล้วนะกู ต่อไป คนต่อไปครับทุกคน เอาแบบเว่อร์ๆไปเลย วง บี ที เอส ครับ Rap Monster ของเราเองนะครับผม ผมพิมพ์ไปว่า I'm a fan from Thailand. You are handsome, very cool. If you are kind, can you laugh for me? Thank you.
โอเค ส่งไปละ <laughs> หาทำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วครับทุกคน เริ่มเหนื่อยแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันพรุ่งนี้นะครับว่า
Okay.
คนที่ผมทักไปทั้งหมดเนี่ยเขาจะตอบกันไหมนะครับ มาแล้วครับทุกคน หลังจากที่ผมทักไปเนี่ยก็ผ่านมาสองวันแล้วนะครับ คือยุ่งมากไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยครับ ทั้งเรียน แล้วก็เพิ่งตัดสินบาสเสร็จตอนสี่ทุ่มครึ่งอะทุกคน ตอนนี้ก็ห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ผ่านไปสองวันจะสามวันละ
Okay.
ก็ตอนแรกที่ทักไปเนี่ยไม่คิดว่าจะมีคนตอบเลยนะครับ แต่ก็มีคนตอบครับทุกคน ดีใจมาก คือผมพูดจริงๆนะว่าผมทักไปตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมีคนตอบเลย แต่มีพี่ๆตอบครับ ก็ตอบไม่เยอะหรอก ทักไปสิบห้าคน ตอบอยู่สองคนครับ
Okay.
ก็ถือว่า mission ของผม complete นะครับผม คนแรกนะครับที่ตอบนะครับ นั่นก็คือ ใครให้ทาย พี่เจแปนนั่นเองครับ พี่เจแปนบุฟเฟ่นั่นเองนะครับผม ผมพิมพ์ไปเหมือนที่ทุกคนรู้แหละครับ แล้วพี่แกก็ตอบมาว่า ขอบคุณมากๆนะครับ ดีใจมากที่เป็นแรงให้น้องนะครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อีโมจิรูปยิ้มมาครับ ขอบคุณนะครับ พี่เจแปน ขอบคุณที่ตอบผมนะครับ ขอบคุณครับ ดีใจมาก แล้วก็อีกคนนะครับ ที่ผมเคยทักไปเนาะ นั่นก็คือ พี่เต้ เค เอ นะครับ หรือว่าพี่เต้ เค แอค นะครับผม แต่พี่แกไม่ได้ตอบเยอะหรอก แต่ก็ถือว่าตอบนะครับ ตอบว่าสู้ๆครับ เต็มที่ไปเลย แล้วก็อีโมจิ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ สิบห้า
Okay.
คนแล้วผมทักแต่คนที่แบบ เข้าใจปะ มีชื่อเสียงแบบ โอ้โห ถ้าเขาตอบหมดก็คงไม่ใช่นะครับ ดีใจมากครับ ถือว่า อ่า mission complete นะครับ ในการทำคอนเทนต์นี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม หรือใครอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เหนื่อยแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ